ภูมิใจพอใจใช่ไหมครับ
ครับ ดีครับ
ถ้าให้เป็นคะแนน10คะแนนจะให้กี่คะแนนครับ
อ๋อให้10เลยอะพี่
ให้10เลย
ครับ
โอ้โหภูมิใจแทนช่างน๊อตมากครับ ใส่พลังงานจากแสงแดดนี่มากบ่ครับ
มากครับเพราะวานบ่ได้เสียตังค์
บ่ได้เสียตังค์
เสียตังค่าไฟเป็นผู้น้อง
เป็นผู้น้อง
แมน
น้องเพิ่นติดต่อมา
แมน
ก็เอามาติดตั้งมาเฮ็ดกันเลยเนาะ
แมน
อันคือสิปลูกหยังก็ปลูกได้ตัวเนาะ
แมนแมน
คันมีน้ำแล้วคือสำบายเลย
สำบาย ปลูกได้ดีเบิดเพราะน้ำก็ดีขึ้นดีต่างหากน้ำนี่ใสดีใสดี ดึงขึ้นได้ดี มักสร้างอีกต่างหาก
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาครับมื้อนี้ครับผมเดินทางมาที่บ้านน้ำค่ำใหญ่ตำบลน้ำค่ำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับสืบเนื่องมาจากว่าพี่น้องของเฮา เคยแนะนำผมมาว่าอยากให้ผมรีวิวการใส่พลังงานทดแทนหรือว่าโซล่าเซลล์หรือว่าการเจาะน้ำบาดาลมาใส่แน่พอดีเลยครับมื้อนี้ผมได้หูจักครับช่างน๊อตนะครับเพิ่นเป็นช่างอยู่โคราชเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นมีการเฮ็ดงานจังไดงบเท่าใดนะครับไปนำกันครับ ช่างน๊อตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ วันนี้มาดูหน้างานด้วยตัวเองเลย
ครับผมครับ
<laughs> ครับผม
ช่างน๊อตเป็นคนอยู่จังหวัดอะไรครับ
เป็นคนอยู่โคราชครับผม
อยู่โคราช
โคราชโดยตรงเลย
โคราชโดยตรงอยู่อำเภออะไรครับ
ครับ อยู่อำเภอขามสแกแสง
ครับหน้าร้านก็อยู่ขามสแกแสง
ใช่ครับผม
ครับ
หน้าร้าน
ปกติก็จะพูดภาษาโคราช
พูดภาษาโคราชก็จะมี
แต่
ตกบ้างพูดกลางตกบ้าง <laughs> แต่
<laughs> ก็เลยกลัวว่า FC ของเราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมครับก็เป็นเจอกันที่ภาษากลาง
ใช่ครับผม ครับผมภาษากลาง
ฝาก อะไรเป็นภาษาโคราชบอก FC ทางโคราชหน่อยครับ
โคราชบ้านเองครับผม <laughs> โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันครับผมภาษาโคราชนะครับภาษาท้องถิ่น นะครับที่ หลายคนไม่เคยได้ยินนะครับ
ครับ
พูดแบบแข็งๆหน่อยนะครับแต่ก็ดูน่ารักดีนะครับผมภาษาโคราช
ครับผม
<laughs>
วันนี้นี่งบตัวนี้นี่ทำเท่าไหร่ครับ
สำหรับชุดนี้ที่ทางร้านเรามาติดแล้วก็มาติดตั้งนะครับเป็น ตัวเจาะบ่อบาดาลนะครับทำแท้งน้ำแล้วก็โซล่าเซลล์นะครับครบชุดหมดเลย ในช่างคนเดียวกันก็คือตัวผมนะครับ ประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับผมมันก็จะมีหลาย choice นะครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่มี อะไรเลยนะครับแม้กระทั่งบ่อบาดาลแล้วก็แท้งน้ำแล้วก็โซล่าเซลล์นะครับ สำหรับงบตัวนี้ก็อยู่ที่พื้นที่นะครับยากง่ายแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับการเจาะน้ำบาดาลนะครับแต่ในส่วนของแท้งน้ำ เราก็มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับ มีทั้งเหล็กกล่องเหล็กกลมเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมเหล็กดำนะครับหรือว่าจะเป็นความสูงนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม ส่วนชุดนี้นะผมก็จะเป็น ชุดยอดนิยมที่ขายดีนะครับผมที่ลูกค้าใช้งานได้ดีนะครับเป็นชุดความสูง 4 เมตรรวมหลังคาก็จะเป็น 6 เมตรนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับผมกันสนิมอย่างดีแล้วก็ แผงโซล่าเซลล์ชุดนี้จะเป็นชุด 6 แผง ปั๊ม 1,500 วัตต์นะผม DC brushless ปั๊ม 2 แรงนั่นเองนะครับผม เซตนี้เราจะไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าเลยนะผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่กลางทุ่งนานะครับไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง เราก็จะใช้พลังงานแสงแดดนะผมแล้วก็ สูบน้ำขึ้นมาใช้นะผมในสวนในไร่ หรือว่าสายน้ำหยดที่เรามองเห็นนะผมสายน้ำหยดตัวนี้ก็จะ ไม่มีไฟฟ้านะผมเราต้องการน้ำที่จะ ปล่อยนะครับปล่อยกระจายนะครับให้กับ พืชผลไม้นะผมเราก็ใช้เป็นแรงดันนะครับแรงดันจากตัวแทงน้ำปล่อยลงเหมือน ตามหมู่บ้านที่เขามีหอถังสูงนะผมนะครับทฤษฎีเหมือนกันนะผม สูบน้ำขึ้นตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนก็สามารถใช้งานในห้องน้ำในสวนนะครับหรือว่า ในสวนได้นะครับผมนี่ครับ
ตัวนี้อยากจะให้ช่างน๊อตไปพาไปดู การเจาะนะครับว่าเป็นยังไงครับ
อ๋อได้ครับผม สำหรับบ่อนี้ก็จะเป็น บ่อบาดาลนะผมขนาด6นิ้วนะครับ6นิ้วเพราะว่า เขตบ้านน้ำคำใหญ่เนี่ย น้ำจะค่อนข้างอยู่ไม่ลึกนะผมน้ำดีเจอน้ำที่ระดับ24 เมตรนะครับเราเจาะไป55 เมตรก็คือตาน้ำเพียงพอนะครับสำหรับ ที่เราสังเกตการนะครับระหว่างการเจาะนะครับเราก็ยุติการเจาะ บ่อบาดาลเป็นบ่อ6นิ้วนะครับหย่อน submerse ไปที่30กว่าเมตรนะครับผมบ่อนี้นะครับ แล้วก็เป็นท่อน้ำออกนะครับผมนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งสูบขึ้นไป บนแท้งนะครับผม สำหรับบ่อบาดาลนี่จะมีหลายแบบหลายสไตล์นะผมจะเป็น รถเล็ก รถใหญ่นะครับผมแล้วแต่พื้นที่ที่เราอยู่นะครับบางพื้นที่ก็จะเป็นทรายเยอะเราจะเอารถใหญ่หรือว่าจะเป็นเครื่องแอร์ไปเจาะไม่ได้เราก็ต้องใช้รถน้ำวนไปเจาะนะครับน้ำโคลนนะครับแต่ส่วนบ่อนี้ก็เป็นพื้นที่หินนะครับเราก็ต้องใช้รถแบบมาตรฐานแล้วก็ เป็นรถลมนะครับเพื่อจะเจาะนะครับ
ตัวนี้ก็เจาะขึ้นมาแล้วเราก็ดึงน้ำขึ้นไปข้างบน
ใช่ครับผม
ในส่วนของแผงล่ะครับแผงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะเป็นแผง380 วัตต์ เป็นแผง mono half cell นะครับเป็นแผง มาตรฐานนะครับที่ tier one นะครับก็คือมาตรฐานที่ใช้งานนะครับเกี่ยวกับปั๊มน้ำนะครับตัวนี้จะเหมาะมากนะครับก็คือแดดอ่อนๆนะครับในช่วงเช้าตอนนี้น้ำกำลังเติมนะครับที่เรา ยืนสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้นะผมเนี่ยครับเสียงน้ำพอน้ำ เต็มแท้งปั๊บนะครับ ตัวสั่งตัดการทำงานนะครับเวลาน้ำเต็มมันก็จะลงมาที่กล่องนะครับก็จะมีกล่อง control นะครับก็คือสั่งลูกลอยตัด การทำงานของปั๊มนะครับเราก็ไม่ต้องมีเวลานะครับเราไม่ต้องมีเวลาอยู่ก็ได้นะครับ ปั๊มก็จะสั่งตัดการทำงานนะครับผมแดดออกปั๊มทำงานพอเต็มแล้วก็หยุดของมันเองนะครับตอนกลางคืนเราไม่มีเวลาเราก็ไม่ต้องมาปิดก็ได้ ตอนเช้ามาไหลเอง
แบบนี้ก็สบายเลยใช่ไหมครับ
สบายเลย
เดี๋ยวพาไปดูแผงควบคุมการทำงานหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม ครับผมตัวนี้ก็จะ เป็นกล่อง control นะผมกล่อง control ตัวนี้ก็จะเป็น กล่องสั่ง การตัดการทำงานนะผมของตัวปั๊มไม่ว่าจะเป็นน้ำขาด บ่อบาดาลน้ำแห้งนะผมไม่มีน้ำก็จะสั่งตัดการทำงานนะครับแล้วก็เวลาแสงอ่อนนะครับไม่มีแดดในตอนกลางคืนนะครับเขาก็จะหยุดเองนะครับตอนเช้าที่มีแดดเขาก็จะ เริ่มทำงานของเขาเองนะครับผมเวลาน้ำเต็มแท้งก็จะหยุดการทำงานนะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็จะคือ เบรกเกอร์นะครับผมตัวนี้จะใช้งานก็คือปิดเปิดนะครับปิดเปิด เวลาเราต้องการหยุดนะครับผมเราก็สับเบรกเกอร์ตัวนี้ลงนะครับ ปั๊มก็จะหยุดการทำงานนะครับผมหรือว่าท่านใดที่ ไม่มีเวลาอยู่บ้านนะผมเราจะยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นตลอดนะผมก็ได้นะเพราะว่าเราใส่ลูกลอยไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Surge Protection นะครับก็คือระบบป้องกันฟ้าผ่านะครับผมมีแท่นกาวนะครับที่ตอกลงดินให้นะครับสำหรับตัวนี้นะผม ส่วนนี้ก็คือ terminal นะครับผมที่ต่อจาก ตัวปั๊มนะครับปั๊มก็จะมี3เส้นนะครับผมมี ขาวน้ำตาลดำนะผมส่วนนี้ก็คือตู้กันฝนนะครับการใช้งานก็ง่ายๆครับผมก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับส่วนกล่องตัวนี้เราทางร้านเราก็เซตค่ามาให้หมดแล้วนะผม
คือการใช้งานก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ยาก
ใช้ง่ายๆไม่มีความรู้แบบผมก็ใช้ได้
ใช้ง่าย ใช้ได้ก็คือที่สำคัญก็คือถ้าเกิด ใช้งานไปอยู่ วันหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งหรือว่าปีหนึ่ง หรือว่าจะ ไม่เกิน2ปีหรือว่าจะเกิน2ปีนะผมทางร้านเราก็รับประกัน ชิ้นงานนะผม2ปีก็คือบริษัทรับประกัน2ปีนะผมสำหรับตัวปั๊ม น้ำโซล่าเซลล์หรือว่าจะเป็นกล่อง control นะครับ รับประกัน2ปีก็คือมีปัญหาเราเปลี่ยนให้ตัวใหม่เลยนะครับผมสำหรับ ชุดโซล่าเซลล์นะครับส่วนแผงโซล่าเซลล์รับประกัน10ปีนะครับผมรับประกันโครงสร้างของแผงส่วนรับประกันไฟจ่าย25ปีนะผมก็คือมีปัญหาเรามีทีมช่างนะผมวิ่งคอยสวิตช์ให้ลูกค้า นะผมมาถึงที่เลย
มาถึงที่มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับผม
ฟรี
ฟรีมาถึงที่ก็คือ สมมติเบรกเกอร์ขาดนะครับ
ครับผม
ทางร้านเราก็จะมาเปลี่ยนเบรกเกอร์ให้นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับถ้าเกิด แผงไฟไม่จ่ายนะครับ ฟ้าผ่าฟ้าลงอย่างนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมถ้าเกิด ปั๊มพังนะครับ ใบพัดแตกลูกปืนสึก นะครับเราก็จะรับประกัน2ปีนะผมอยู่ในช่วงรับประกันเราก็จะเปลี่ยนแล้วก็เคลมให้นะครับผมนะครับ
ช่างน๊อตรับงานทั่วประเทศหรือเปล่าหรือรับที่ไหนบ้างครับ
รับงานทั่วประเทศนะครับผมนะครับ รับงานทั่ว ทุกภาคเลยนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับผมอีสานเรา ต้องการนะผมสามารถโทรมาได้เลยนะครับจะมีช่างจากที่บริษัทเราวิ่งถึงที่นะผมบริการ สำหรับค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่ระยะทางนะครับแล้วก็ความเหมาะสมนะครับ แต่ละพื้นที่ก็ยากง่ายไม่เหมือนกันสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีบ่อบาดาลนะครับอยากให้ทางร้านเราไปเจาะให้หรือว่าทำแท้ง แบบนี้ให้นะผมก็ได้ หรือว่าจะ มีบ่อบาดาลแล้วอยากให้เราไป ติดตั้งแต่โซลาร์เซลล์ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะครับเราก็รับทุกอย่างเลยนะผมเกี่ยวกับ งานน้ำนะครับผม
อย่างสมมุติว่าผมอยากจะเจาะน้ำบาดาลผมให้ช่างน๊อตวิ่งไปดูหน้างานก่อนมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับผมเมื่ออยากเจาะน้ำบาดาลนะครับเราก็จะมีเครื่องสำรวจน้ำนะครับ จากดาวเทียมนะครับผมเอ็กซเรย์ดูน้ำว่ามีเยอะแค่ไหนมีมากแค่ไหนนะครับสำหรับการเจาะก็เหมือนกันนะผมทางร้านเรารับประกันก็คือไม่เจอน้ำไม่เสียเงินนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แม้แต่ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าแรงค่าเอ็มร้อยก็ไม่ต้องให้เรานะผมถ้าเกิดถ้าเราเจาะไม่เจอน้ำนะครับแต่ถามว่าราคานะผมแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันไปนะผม
แล้วแต่ใกล้แต่ไกล
ใช่แล้วแต่ใกล้แล้วแต่ความยากบางพื้นที่ก็เจาะอยู่ประมาณ150 เมตร200 เมตรบางพื้นที่ก็อยู่ประมาณ50 เมตร60 เมตรนะผมนะครับก็จะตกลงแล้วก็ คุยรายละเอียดให้ฟังก่อนที่เราจะลงมือทำนะผมแล้วก็รับประกันนะครับผลงานร้านเราก็มี หน้าร้านอยู่จริงนะผมอยู่ที่โคราช บ้านคูเมืองตำบลเมืองเกษตรนะผมอำเภอขามสะแกแสงนะครับ search ใน Google ก็จะเจอร้านเรานะผมมีอยู่จริงแล้วก็รับประกันจริงนะผมนะครับพร้อมกับทีมงานที่มาตรฐานนะครับ
เดี๋ยวจะให้ช่างน๊อตเปิดดูว่าน้ำจากแท้งลงมาแรงดันมันขนาดไหนครับมัน
อ๋อ ได้ นี่ครับก็คือน้ำจาก ตัวแรงดันนะผมที่อัดมาจากด้านบนแท้งก็คือตัวนี้ ไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าเลยนะผมนี่ครับใช้ดันสายน้ำหยดแล้วก็สปริงเกอร์นะผมพื้นที่ควบคุมได้ประมาณ10 ไร่ขึ้นนะผมนะครับสำหรับตัวนี้นะผมนี่ครับความแรงถือว่าแรงมากนะผมเป็นท่อน้ำออก2 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะผมเพราะว่าตอนนี้ ท่วม <laughs> ท่วมหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือท่อออก2 นิ้วนะผมเราอยากจะปิดจะเปิดนะครับเราก็มาปิดที่บอลวาล์วตัวนี้เลยนะครับ ส่วนท่อทางนี้นะผมก็แล้วแต่เราจะต่อไปทางไหนนะผมนะครับสามารถต่อใช้งานนะผมพื้นที่ใกล้ๆนะครับหรือว่าจะ ใส่สายยางนะผมนะครับเดิน รดต้นไม้นะผมออกกำลังกายได้ด้วย <laughs> นะครับผมส่วนตรงนี้ก็เปิดใช้งานได้แล้วแล้วก็มีท่อเล็กนะครับที่เราจะต้องการเดินได้หมดเลยนะผมว่าตัวนี้ส่งได้ไกลมากนะผมนี่ครับจากลูกค้า ได้ต่อไว้นะผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทากาวนะผม
ย้ำอีกทีครับช่างน๊อตครับตัวนี้ภายใต้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
สำหรับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะผมทั้งเจาะทั้งทำแท้งแล้วก็ โซล่าเซลล์นะครับทั้งหมดเลยตัวนี้อยู่ประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับผมนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ ระยะทางใกล้ไกลนะผมแต่ราคาไม่เกิน150,000แน่นอนนะผมนะครับสำหรับทั้งหมดนี้นะครับผมสำหรับ ตัวแท้งน้ำนะผมหรือว่าหอสูงนี้นะผมถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ที่จะสั่งให้ทางร้านเราทำนะผมนะครับก็สามารถ บอกได้นะผมนะครับความสูงนะครับหรือว่า ขนาดของเหล็ก จะเป็นเหล็กแป๊บเหล็ก กลมนะครับหรือว่าจะเป็นเหล็กกล่องนะครับสามารถออกแบบได้นะผมนะครับแล้วก็ โซล่าเซลล์นะผมถ้าเกิดท่านใดสนใจนะผมก็ ติดต่อทีมงานเราได้นะผมนะครับส่วนตัวแท้งราคา ตัวนี้นะผมที่เราทำนะครับจะอยู่ประมาณ 65,000 บาทนะผมนะครับไม่รวมตัวถังนะครับเฉพาะโครงสร้างแล้วก็ติดตั้งเดินท่อเดินอะไรนะผมทั้งหมดนะครับ
โทษนะครับพี่ชื่อพี่อะไรครับ
สมยศครับ
พี่สมยศเนาะ
ครับ
พี่สมยศเป็นเจ้าของสวนที่นี่
เป็นลูกชายของเจ๊ทรงครับ
เป็นลูกชายที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็โหพูดไทยชัดดีนะครับ
<chuckles> ไปเกิดที่กรุงเทพอะครับ
ระบบการใช้งานเป็นไงครับพอใจไหมครับที่ใช้งานตรงนี้นะครับ
ก็ดีอะครับ
การใช้งานยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
พอใจในผลงานช่างน๊อตไหมครับ
ดีครับ
ตรงนี้ไปรู้จักช่างน๊อตยังไงครับถึงได้ติดต่อมาทำ
เห็นว่าเขาดูเฟซบุ๊กอะครับ
เข้าติดต่อทาง Facebook ใช่ไหมครับ
ครับ
การบริการถือว่าใช้ได้ไหมครับหรือเป็นไงครับ
ก็ดีอะครับ ทำ2 วันเสร็จ
รวมๆก็ถือว่าภูมิใจพอใจใช่ไหมครับ
ครับ ดีครับ
ถ้าให้เป็นคะแนน10คะแนนจะให้กี่คะแนนครับ
อ๋อให้10เลยอะพี่
ให้10เลย
ครับ
โอ้โหภูมิใจแทนช่างน๊อตมากครับ
เป็นพ่อน้อยครับ
พ่อน้
ครับ
อยเป็นไดเนี่ยเห็นผลมาติดโซล่าเซลล์ให้มักบ่ครับ
ดีครับมาครับ
เป็นไดน้ำไหลจากบ่ครับ
น้ำไหลดีไหลจากดี
โอ้อัน
แก
เขาบ่ต้องใส่ไฟฟ้าบ่ต้องใส่หยังเนี่ยใส่พลังงานจากแสงแดดนี่มักบ่ครับ
มาครับเพราะวานบ่ได้เสียตังค์
บ่ได้เสียตังค์
ค่าไฟ
มาตื่นมายามเช้านี่เปิดโหดเลยแม่นบ่
เปิดหดเลยน้ำไหลจากไหลดี
สร้างผู้นี้ ผลบ่ได้ยินดอก ผมถามแน่มักบ่
มาครับ
เห็นงานดีบ่
เฮ็ดงานดีเฮ็ดได้รวดเร็วดีเป็นผู้น้อง
เป็นผู้น้อง
แมน
น้องเพิ่นติดต่อมา
แมน
ก็เอามาติดตั้งมาเฮ็ดกันเลยเนาะ
แมน
ใหญ่ก็มาเปิดน้ำก็ใส่ได้
ใส่ได้ใส่ดีใส่ดี
ใสดี
แมนกินได้
บัดนี้อันคือสิปลูกหยังก็ปลูกได้ตัวเนาะ
แมนแมน
คันมีน้ำแล้วคือสำบายเลย
สำบาย ปลูกได้ดีเบิดเพราะน้ำก็ดีขึ้นดีต่างหากน้ำนี่ใส่ดีใสดี ดึงขึ้นได้ดี มักสร้างอีกต่างหาก
สำหรับช่องทางการติดต่อนะผมทางร้านเราก็เบอร์โทรนะครับ 080-279-4699 นะผมร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับ น๊อต บ้านนาหรือว่าช่างน๊อตโซล่าเซลล์ ทางเพจก็ ช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผมสำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะครับสามารถเข้ามาถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปตอบ แทนพี่ต้นนะผมสำหรับ ผมก็คุยกับพี่ต้นแล้วนะผมนะครับสำหรับความรู้โซล่าเซลล์แล้วก็เจาะน้ำบาดาลนะผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะผมสำหรับท่านใดที่ สงสัยนะครับหรือว่า ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะผม ครับ
ก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์
ใช่คอมเมนต์ได้เลย
เดี๋ยวจะให้ ช่างน๊อตมาตอบให้
ใช่เลยครับผม
ทุกคำถาม
ครับผมเดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้นะครับสำหรับลูกค้าที่สงสัยนะครับ ทุกอย่างนะผมไม่มีการกักแน่นอนนะผม โอเคครับ